วัยรุ่นที่มีเพศสัมพันธ์ตั้งแต่อายุยังน้อยเนี่ยจะมีผลต่อสุขภาพไหมคะ
การมีเพศสัมพันธ์ตั้งแต่อายุยังน้อยของผู้หญิงเนี่ยมีความเสี่ยงมากกว่าผู้ชาย ตรงที่ว่ามันมีปัจจัยการศึกษาวิจัยพบว่าการเป็นมะเร็งของปากมดลูกเนี่ยมันสัมพันธ์กับการมีเพศสัมพันธ์กับผู้ชายตามจำนวนที่มีขึ้นไป ยิ่งมีเพศสัมพันธ์กับผู้ชายมากหน้าหลายตาเท่าไหร่โอกาสจะเป็นมะเร็งปากมดลูกยิ่งมากขึ้นเท่านั้นนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพราะว่าเมื่อมีเพศสัมพันธ์กับผู้ชายผู้ชายย่อมจะหลั่งน้ำอสุจิไว้ภายในน้ำอสุจิมันเป็นโปรตีนแปลกปลอมครับมันก็ทำให้เกิดการระคายเคืองบริเวณปากมดลูกในก้นของเรานะครับในก้นของช่องคลอดนะครับ เมื่อเป็นแบบนั้นแล้วยิ่งหลายคนเข้ามามันก็เปลี่ยนหน้ามาเรื่อยๆการระคายเคืองก็มากขึ้นโอกาสเป็นมะเร็งปากมดลูกยิ่งเพิ่มขึ้นก็อยากจะแนะนำว่ามีวิธีแก้เหมือนกันนะครับถ้าเกิดกรณีแบบนั้นเนี่ยถ้าเรามีเพศสัมพันธ์กับผู้ชายแล้วยังไม่แน่ใจว่าคนนี้แหละจะเป็นชีวิตคู่เราให้เขาสวมถุงยางอนามัยไว้ อันนี้ปลอดภัยมากกว่าและสิ่งที่เป็นปัญหาต่อมาก็คือผู้ชายสูบบุหรี่ครับ สูบบุหรี่เนี่ยในน้ำอสุจิมันจะมีสารก่อมะเร็งออกมาจากบุหรี่ที่สูบเข้าไปมันเขาก็จะพ่นพิษมาให้เรานะฮะมันก็ลงที่ปากมดลูกนะครับนานไปนานไปก็เป็นมะเร็งปากมดลูกได้นั้นและผู้หญิงเมื่อตั้งครรภ์ตั้งแต่อายุยังน้อยๆก็จะมีลูกหลายคนเมื่อมีลูกหลายคนคลอดทางช่องคลอดปากมดลูกมันจะปริ้นออกมามันจะเป็นแผลถลอกเมื่อมีแผลถลอกเวลามีเพศสัมพันธ์ไอ้แผลถลอกมันต้องหนาตัวขึ้นถูกไหมครับมันอาจจะกลายเป็นเนื้อไม่ดีไปได้ผู้หญิงที่มีเพศสัมพันธ์ทุกคน จึงควรจะต้องไปเช็คมะเร็งปากมดลูกเป็นประจำทุกปีไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่และถ้าเกิดถึงไม่ได้มีเพศสัมพันธ์แต่ถ้าสูบบุหรี่อยู่นะครับผู้หญิงที่สูบบุหรี่อยู่ก็ต้องไปเช็คมะเร็งปากมดลูกเหมือนกันปัจจัยเสี่ยงจะมีอันนั้นและถ้าเกิดมีเพศสัมพันธ์ตั้งแต่อายุยังน้อยๆมันก็มีลูกตั้งแต่อายุยังน้อยๆถ้าคลอดลูกมากๆนะครับคลอดลูกไปมากๆเข้าอายุมากๆเข้ามันอาจจะไอจามกั้นปัสสาวะเล็ดปัสสาวะราดช่องคลอดหย่อนก็ได้ นี่ผู้หญิงน่ากลัวไหมครับน่ากลัวไหมแม๊กกี้
น่ากลัวมากครับ
อยากรู้ไหมถ้าเกิดผู้ชายเนี่ยใช้ความเป็นหนุ่มตั้งแต่น้อยๆจะเป็นยังไง
เป็นยังไงครับ
นะครับผู้ชายเขาต้องมีการขู่ว่าใช้มากกระสุนหมดนะ
อา
คำตอบผม ไม่มีการขู่ครับผู้ชายนั้นต่างกับผู้หญิงตรงที่ว่านะครับกระบวนในการสร้างตัวอสุจิสร้างฮอร์โมนผู้ชายมันสร้างอยู่เป็นประจำทุกวันนั่นแหละ เพราะฉะนั้นถ้ารักษาสุขภาพดีๆนะครับ สามารถใช้ไปได้เรื่อยๆ ดังนั้นคำขู่ที่ว่าถ้าใช้ตั้งแต่น้อยแล้วมันจะเหี่ยวก่อนวัยไม่จริงสำหรับผู้ชาย นะแต่ที่จะต้องจำไว้ก็คือถ้าผู้ชายใช้ตั้งแต่ก่อนวัยอันควรแล้วใช้ไปเรื่อยๆโอกาสที่จะเสี่ยงไปเจอแจ็คพอตติดเอดส์หรือติดโรคมันก็เยอะขึ้นโอกาสที่จะเกิดไปทำให้ใครตั้งท้องก็มากขึ้นถ้ารู้จักระวังป้องกันนะครับมีเพศสัมพันธ์อย่างปลอดภัยครับใช้ถุงยางอนามัยทุกครั้งเวลาจะมีความสัมพันธ์กับคู่นอนคนใหม่ และก็ดูแลตัวเองให้สุขภาพดีพักผ่อนให้เพียงพอแบบนั้นก็ไม่เป็นอะไรเห็นไหมครับเกิดเป็นผู้หญิงแท้จริงแสนลำบากไหมครับ แสนลำบากนะครับแต่สิ่งที่ดีสำหรับผู้หญิงก็คือผู้หญิงนั้นถึงแม้ว่าจะแก่ง่ายแต่ตายยากครับ แต่ผู้ชายแก่ยากมีประสิทธิภาพนั้นมากแต่ตายง่ายครับเป็นโรคหัวใจวายตายบ่อย
ตายไว <chuckles> โอเคนะครับผมนะฮะ